สวัสดีครั
สวัสดีคร บัเอาละครับผมมาผมตาอ้วนชวนหิวนะครับ
บ
มาอันนี้นะจ้อนแนะนำตัวก่อน
ครับผม ครับผมสมชายอภิรักษ์สุขสันต์ครับผมสวนสุขสันต์ฟาร์มเมล่อน&อินทผาลัมครับ
เยี่ยมโอเคครับผมวันนี้ตาอ้วนชวนหิวมาหานะจ้อนอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมมาเยี่ยมชม
ครับผม ครับผม
ฟาร์มนะจ้อนนะครับฟาร์มสุขสันต์ฟาร์มนะครับมาดูกัน
ครับ ครับผม
นะจ้อนเปิดให้ดูเลยนะครับคุณผู้ชมว่า
อ่ะ
นี่ของจริงเป็นยังไงไม่ใช่ว่าท่านผู้ชมไม่เคยเห็นนะครับดูนะครับเนี่ยเป็นยังไงบ้างจะกันเลยเอาอุ้ย
ครับผม ครับผม
อุ้ยร่วง
หล่นแล้วโอ้หล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันแก่แล้วนะ
อ้าวไม่เป็นไรครับมันแก่แล้วครับ ครับผมมันแก่แล้ว
มาน้าพามาชมเลยว่า
ครับผม
ผลิตผลของเราจากฟาร์มมีอะไรบ้างเอาดูเลย
เชิญได้เลยนะครับ
ดูเลยครับนี่คุณผู้ชมดูนะครับโอ้โหเอาดูเลยให้นะจ้อนพาชม
ครับผม
มาดูนะครับเยอะแค่ไหนครับ
ครับผม
มาลองรับลูกค้าได้ขนาดไหนมาเยี่ยมชมมาถ่ายรูปกันเลยนะครับอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมส่วนหนึ่งนะครับนี่แค่2แถวนะครับที่นาจ้อนให้ชมกันนะครับคุณผู้ชม
ครับ ครับผม
อ่ะนาจ้อนมีอะไรแนะนำลูกค้ามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมอ่ะมีอะไร
ครับผมอันนี้เป็นอินทผลัมพันธุ์บาฮีเหลือง ซึ่งว่ารสชาติหวานกรอบ เนื้อหนา
บาฮีเหลือง
ครับผมหวานสนิทเลยครับ เนื้อหนามากรับรองมาชิมถึงสวนได้นะครับ
ฮะมานะจ้อนมาทางนี้ให้เห็นหน้าให้เห็นหน้าเห็นหน้าเจ้าของเห็นหน้าเจ้าของ
ครับ ครับผม
เออเออ
นี่
ครับผม
แนะนำมีอะไรต่อมีอะไรต่อ
ครับผมแล้วเรามีอัมเอสดาฮานมีโคเนซี่ลูกสีแดงถ้ายังไงเชิญเข้ามาชิมที่สวนได้นะครับ
นี่
มาชิมมาช็อปมาสัมผัสกันสดๆได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่สุดยอดเลยครับมาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ
ครับผม ของสวนเรานะครับ
นะของ สวนน้านะครับนี่ครับดูนะครับเป็นพันหนึ่งนะครับสีเหลืองนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับพันนี้กรอบด้วยนะครับมาคุณผู้ชมดูกันนะ
ครับผม ครับผม ครับ ฮะ
ดูกันนะครับ
เชิญมาได้เลยฮะอันนี้
นี่ครับ
เป็นส่วนต้นที่ยังอายุไม่เยอะเท่าไหร่ฮะต้นอายุเยอะถ่ายทำลำบากเพราะว่ามันสูงแล้ว
โอ้โห ใช่ใช่ใช่น้ำมาใกล้ๆน้ำมาใกล้ๆดูถ่าย
ครับผม ครับ
อันนี้ต้นกี่ปีอะคะ
ด้วยกัน
อันนี้ต้น5 ปีครับผมฮะ
ระยะเวลาปลูก5 ปีนะครับกว่าจะได้ผลผลิตโอ้
ครับผมถ้า
อืม
โห
ครับผมถ้าต้นอายุเยอะเราอยู่ตรงนู้นอายุ9 ปี
9 ปีโอ้โห
ครับผมจะค่อนข้างสูงแล้วถ่ายทำลำบากหน่อยนึงครับผม
ใช่ใช่โอ้โหแต่สวยนะครับมาใครจะมาถ่ายรูปแบบนี้ได้นะ
อันนี้มาชมได้เลยนะครับฮะเราเปิดให้ชมเลยฮะเนี่ยฮะ สนใจจันไหน ชิมได้หมดนะครับ
ชิมได้ทุกจันนะครับ
เราเปิดให้ชิมได้ทุกจันนะครับผม
โอ้โห มา
ครับผม
เขาเรียกเป็นจันเนาะ
จันใช่ไหม
ฮะเรียกเป็นจันเป็นช่อก็ได้เป็นจันก็ได้ครับผม
โอ้โห
ครับแล้วแต่สะดวกนะครับ
สุดยอดเลยเนี่ยสุดยอด
ครับผม
มาคุณผู้ชมอยากดูก็ดูให้สุดๆไปเลยครับคุณผู้ชม
ครับผม
นะไม่มีห่วงไม่มีอั้นนะครับไม่มีกั๊กนะครับมาดูนะครับความสวยงามของแต่ละ
ครับผม
ช่อแต่ละจันของแต่ละต้นนะโอ้โหดูนะครับดู
ครับผม ครับผม ของเราจะเหลืองเต็มที่นะครับสีสดใสมากนะครับรับรองได้หวานกรอบนะครับ
เยี่ยมเลย
อ่า
ครับผม
นี่ครับนี่ครับ มา น้ามีวิธีแนะนำการกินอีกรอบไหม
ครับผม
แนะนำการกิน
เดี๋ยวเราเด็ดมาแล้วนะครับเราก็จะทำเป็นแนวนอน
แนะนำการกิน มา หนึ่ง
เชิญครับเชิญครับ
โอ้โหดูนี่น่ะ
กินทั้งพวงเลยได้ไหม
กัดตรงนี้เลยได้นะครับ
เฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆมา
ครับผม เอานะครับ
ชิมหน่อยนะ
เด็ดกันสดๆอย่างนี้
เด็ด
ได้
เลยนะครับ
นะเด็ดให้
ค่ะ
เด็ดได้เลยครับ
นะเด็ดให้นะเด็ดให้เอา
เด็ด แล้วเอาแนวนอนอย่างนี้นะครับ
มากินพร้อมๆกันให้เห็นจะได้รู้ว่าหวานฝาดยังไง
ครับ ชิมกันสดๆกัดแนวนอนเลยนะครับ
ทีละคน
เดี๋ยวนะครับให้หลานหน่อยนะครับ
หลานไม่เอาหลานไม่เอา
นะครับไก่แนวนอนแบบนี้ครับ
ครับผม
มันจะไม่ฝาด
มาดูเจ้าของฟาร์มดู
หวานหวาน
ครับผม
เจ้าของฟาร์มนะ
เรากัดกันสดๆอย่างนี้เลยนะครับ
วิธีการกิน
หวานนะอ้วน
หวานมากเลย
นี่ดูเนื้อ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 นี่เป็นไง
เนื้อนะครับ
อืม
โอ้โห เป็นไง
หวานเจี๊ยบเลยนะครับ
หวานเจี๊ยบแล้วก็ไม่ฝาดด้วย
อันนี้ตั้งแต่กินมานะ
หวานมาก
อันนี้ไม่ได้ยอนะอันนี้คือหวานจริง
ครับผม
ไม่อวยไม่อวย
เพราะว่า ไม่ได้อวยเพราะว่าเคยเป็น
อย่าเพิ่งเด็ดนะผมจะชิมจากก้านเลย
ชิมเลยลูกไหนก็ได้ เอาตรงนั้นเลยเอาตาอ้วนเอาเลยกัดเลยเอาตาอ้วนกัดเลย
ลูกนี้นะลูกนี้นะ ลูกนี้นะ มาลูกนี้นะจะเหมือนกันหรือเปล่าลองดูลองดูเดี๋ยวจะหาว่าไม่อวยอวยหรือยังไงมาว่า
เอาเลย ลองดู เอาเลย
กินแนวยาวนะแนวยาว นี่ดูกินแนวยาวดูเนื้อดูเนื้อโอ้โห นี่คุณผู้ชมดูนะครับโคตรเด็ด หวานหวานหวาน
หวานกรอบ
หวานกรอบ
ครับผมเนื้อละเอียดมากครับ
ใช่มันไม่มีเส้นเลยเนาะ
ครับผม
มาละเอียดเด็ดออกมาเลยนะเด็ดออกมาเลย
สดจากต้น
สดจากต้นจริงๆเลยครับ
สดจากต้นเลยนะ ทีเด็ดนะครับตะอ้วนมา เอาอีกทีเอาอีกที นี่ฟังเสียง
สุดยอดมากเลยครับ
ทีเด็ดเลยครับ เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวให้หมดปากให้หมดปากก่อนเดี๋ยว
ขอกลืนแล้วถึงคุยกัน
มาเดี๋ยวถ่ายไปก่อน
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศอ่ะน้าแนะนำอ่ะ
ครับผม ดูบรรยากาศกว้างๆได้เลยนะครับ
ไปกันนะไปกันนะก่อน
ครับผมนะเชิญ
น้าแนะนำ
ท่านนั้นดูบรรยากาศกว้างๆได้เลยครับทางต้นใหญ่เราไม่ได้เข้าไปถ่ายให้นะครับเพราะว่าต้นใหญ่มันสูงมากมันถ่ายทำลำบากแล้วครับ ครับผม
หวานไหม เอาละครับท่านผู้ชม
ครับ
มาดูต้นตัวอย่างนะที่สุขสันต์ฟาร์มนาว่าต้นตัวอย่าง
ครับผม ครับผม
ที่จะถ่ายรูป
อันนี้ต้นตัวอย่างต้นค่อนข้าง มีจั่นเยอะนะครับผมเราจะแนะนำให้ว่านี่นะครับเป็นบาฮีเหลืองครับผมเนื้อหนาหวานกรอบแล้วก็ต้นนี้จั่นเยอะนะครับเกือบ 20 จั่นครับผมครับ
จันเยอะ เป็นต้นที่คุณผู้ชมเนี่ยต้นตัวอย่างที่คุณผู้ชมมาแล้วได้ถ่ายรูปกับ
ครับผม
ต้นพระเอก
ผลผลิตเลยต้นพระเอกเลยต้นพระเอก
ครับต้นพระเอกอินทผลัมี
ม ลูกให้ถ่ายทุกจันครับนี่ทุกจัน
มีทุกจั่นยันลูกสีเขียวๆก็มี
มีลูกเขียวด้วยนะครับ
อ่า
เรามีลูกเขียว
ดูนะครับนี่นะครับ
ให้ดูเลยนะครับ
ดูนะครับนี่นะครับลูกสีเขียวที่ยังไม่แก่นะครับ
ครับผม ครับ ยังไม่แก่นะครับ
โอเค
เนี่ยฮะ
นี่ครับนี่คือการมาถ่ายรูปเนี่ยมาได้เลยนะ
ครับผม
ทางฟาร์มเนี่ยรองรับเปิ
จะ เปิดให้ถ่ายเลยนะครับ
ดให้ถ่ายได้เลยนะครับแล้วก็มาชิมได้เลยนะครับผมนี่คือต้นพระเอกเลยนะครับ
ครับแล้วชิมได้ ครับผม ครับ ครับ
มาดูกันเลยโอเค
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันใน
ลงเมลอน
เมลอนไปดูเมลอนกันนะครับโอเคครับไปกันเลยครับ
ครับผม ครับ
เดินมา
มาครับมาครับมาแล้ว
ครับผม
มาเลย
อีกแม่ไปโยลูก
มาแล้วครับมาแล้วครับตาอ้วนมาแล้วครับคุณผู้ชมมาเลยมากันนะจ้อนอีกแล้วครับฟาร์มเมลอนนะครับ
ครับผม ครับ
มานี่
มาดูกันเลยมา
ครับผม
วันนี้นะจ้อนจะนำเสนอให้ดู
เชิญชมเลยครับ
แล้วก็จะมากินสดๆกันให้ดูเลยครับคุณผู้ชม
นี่ครับ เมลอนถ้าแก่แล้วนะครับใบจะเริ่มแห้งนะครับใบเลี้ยงจะเริ่มแห้งนะครับ
แนะนำเลยแนะนำเลยนะ
แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าเนื้อหนาหวานกรอบเลยครับ
เนื้อหนาหวานกรอบ
เนื้อหนาหวานกรอบละเอียดเลยครับแล้วก็ให้สังเกตดูใบนะครับถ้าใบเลี้ยงแก่อย่างนี้แห้งอย่างนี้แสดงว่าเขาแก่เต็มที่อายุเขาได้แน่นอนครับผม
พร้อมรับประทาน
พร้อมรับประทานได้เลยครับแช่ตู้เย็นเย็นๆแล้วชื่นใจ
โอเค โอ้โห
ครับผม
กินหวานเลยนะครับกรอบหวานนะครับหอมด้วย
ครับ เอาโอเคนะฮะ
มา อะไรอีกอะไรอีก
ขอทั้งจานเลยไหมเอาทั้งจานเลย
เอา มานี่กินให้คุณผู้ชมดูนี่เอามานี่เอามานี่เอามานี่เอา
เอาทั้งจานเลยครับ เอานะครับเดี๋ยวผมยกให้นะครับตาอ้วนนะครับเดี๋ยวให้ตาอ้วนชิมให้ดูเลยนะครับ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาตากล้องมานี่ก่อนมา
ครับผม
นี่
เอาเลยครับ
โอ้โหเป็นไงนี่ต้องให้เห็นต้องให้เห็นมานั่งกันอ่ะ
ครับผม
นี่เห็นไหมเห็นลูกไหมเห็นลูกไหม
อืมอืม
เห็นไหมโอ้โหทีเด็ดเลยคุณผู้ชมมา
เอาเลยนะครับ เอาเลยตาอ้วน
อันไหนก่อนอันไหนก่อนนะ
ตาอ้วนเอาชิ้นนี้เลยชิ้นใหญ่ๆหน่อยเอา
อันไหนอันนี้มีเปลือกอันนี้มีเปลือกนะ
อ้าวโอ้ หลงมายังไงเนี่ยเอาเลยตาอ้วน
มาเอานี้ก่อนมาอันนี้นะคุณผู้ชม
เอาเลยนะครับ
กินกันในสวนในฟาร์มนี่เลยนะมา
ครับผม
เมลอนนะครับเมลอนสุขสันต์ฟาร์มเมลอนแอนอินทผลัมนะครับฟาร์มนะจอนนะครับ
ครับผม
จัดเลยไม่ต้องพูดเยอะ
ลองดูนะครับ
โห
หวานกรอบไหมครับ
มาเหนื่อยๆชื่นใจโคตรชื่นใจเลยว่ะ
ชื่นใจ
ยิ่งน้ำปอกก็แช่เย็นไว้นะ
อร่อยเลยครับผมเมลอนถ้าจะให้อร่อยจริงๆต้องแช่เย็นนะครับแล้วจะอร่อยมากครับผม
สุดยอดสุดยอด
ครับผม
โอเค
เอาอีกทีเอาอีกที
นี่ มาต้องได้ยินเสียงนะ
อือหือ
อือหือ
กินมั่งดิ
ไม่ต้องพูดเยอะคุณผู้ชม
ครับผม
น้ำหมดแล้วเหรอ
ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ
มาเลยครับมาเลยครับ
ยัง
เอาได้เลยนะครับเอาชิ้นนี้เอาชิ้นนี้นะครับ
มาอันนี้มา ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ
ครับผม
ไม่ต้องพูดเยอะ
กรอบหวาน
หอมด้วยมันละมุนอ่ะมันละมุนอ่ะ
กินแล้วชื่นใจครับผม
อุ้งอิงกินไหมคะอุ้งอิงอุ้งอิง
ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ มา
มัมมัม
ไม่ต้องพูดเยอะ มาดูอีกทีดูอีกทีมา
เอาอีกกึ๊บนึง
มา
เอาเลยครับ
กรอบอ่ะ
นี่ครับ กรอบกรอบ
เสียง
โคตรชื่นใจเลยนะสุดยอดจริง
ชื่นใจ ครับผม
นี่ครับ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวนี่ให้เห็นนะครับ
ครับผม
นี่ ดูคนดูนะครับคุณผู้ชมดูนะครับ ดูเนื้อหนาหวานกรอบดู เนื้อหนาดูนะครับนี่ลูกนี้เนื้ออย่างเงี้ยครับเนี่ย เม็ดน้อยมากครับคุณผู้ชมมา มันมาแบบร้อนๆในฟาร์มนะ
ครับผม
ฟาร์มมันจะอบด้วยเนื้อคุณผู้ชมมาเนี่ยถ้าได้เมลอนแบบเย็นๆนะหนาผ่าไว้แช่ไว้นะดูนะอีกทีครับ มันชื่นใจจริงอ่ะ
ครับผม
จะบอกไงดีวะ บอกคุณผู้ชมไงดีวะบอกเดียวมาเถอะ
มาชิมดูคร
มาชิมดูเถัอะบอกเลยว่าทีเด็ดหนองแหน
บ ครับผม มาตำบลหนองแหนนะครับ หมู่บ้านไร่ป่านะครับเชิญได้นะครับตำบลหนองแหนหมู่6ไร่ป่านะครับ
มาเลย หมู่ 6ไร่ป่า
ครับผมถ้ามาไม่ถูกเบอร์โทรนะครับ 0959509303 นะครับ
อีกรอบหนึ่งค่ะ
0959509303 ครับ
สุขสันต์ฟาร์มนะคะ
สุขสันต์ฟาร์มเมล่อนแอนด์อินทผลัมนะครับ search แล้วเข้ามาตาม Google ได้เลยนะครับ
มาตาอ้วนจะเสริมให้นิดนึงนะครับ
อืม
ครับผม
คุณผู้ชม ฟาร์มที่น้าจ้อนหรือสุขสันต์ฟาร์มทำให้เราเนี่ยให้ดูให้เราชิมให้เราซื้อขายกันเนี่ย คือเนี่ยหนึ่งตำบลของผลิตภัณฑ์ของหนองแหนนะครับเป็นฟาร์มหนึ่งในหนองแหนเลยที่ว่า
ครับผม
ผลิต ผลไม้ออกมาให้เราได้ชิมกันนะครับได้กินได้ซื้อกินกันโอ้โหถือว่าสุดยอดครับเป็นฟาร์มหนึ่งที่ เป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเอาอย่างนี้ว่า
ครับ เราเป็นศูนย์การเรียนรู้มีนักศึกษา
ทีเด็ดหนองแหนครับบอกได้เลยว่าทีเด็ดหนอง
ครับผม
มาศึกษามา
แหน
มีนักศึกษาเข้ามาดูงาน
อะไรได้นะคะ
ถามว่าทำไม
กับเราเป็นระยะนะครับ
ตาอ้วนถึงมาถ่ายทำที่นี่เพราะว่าเราเป็น คนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ตำบลหนองแหนเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชู
ครับผม
ความภาคภูมิใจของเราเนาะ
ตาของตำบลหนองแหนเราภาคภูมิใจเพราะ
ครับ
เออ
น้ากว่าจะทำได้ไม่ใช่ง่ายๆนะคุณผู้ชม
ครับผม
โอ้โหเอาฝากไว้ด้วยครับมัน บอกได้เลยว่าสุดๆครับไม่ได้ทำง่ายๆบอกเลยว่าการทำแบบนี้ต้องใจรักจริงๆครับสุดยอด
สุดๆ
ครับ
จริงๆมาชิมมาชมผลงานมาช่วยกันซื้อนะครับคุณผู้ชมมาได้เลยครับสุขสันต์ฟาร์ม
ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะคร
อ่า
เยี่ยัมเลยโอเคครับ
บ ครับ
บ๊ายบายครับผม
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมสุขสันต์ฟาร์มนะครับจะมีระบบการขนส่งผลผลิตถึง ลูกค้านะครับโดยส่งทางไปรษณีย์นะครับ
โดยขนส่งทางไปรษณีย์ ครับผมอันนี้
เอาอย่างนี้นี่นะครับวิธีการขนส่งของสุขสันต์ฟาร์มนะครับ
ครับผม
ก็จะมีการแพ็คใส่กล่องอย่างดีนะครับ
ครับผม
ดูนะครับอย่างเช่นอินทผลัมเดี๋ยวขอดูอีกทีนะเนี่ย
นะครับเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ
นี่ เขาจะใส่ถุงอย่างดีนะครับยกขึ้นมาดูหน่อยนะยกอีกทียกอีกทียกอีกที
ฮะ ครับผม
นี่อินทผลัมแพ็คใส่ถุงอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
จะเป็นถุงกันชื้นฮะ
นี่นะครับ
แล้วก็แพ็คใส่ลังนะครับ
จะปิดได้เลยนะครับ ครับผม อันนี้เป็นถุงลังผลไม้โดยตรงนะครับที่ไว้สำหรับ
ลังผลไม้โดยตรงมีรูมีการ
ส่งผลไม้ ครับผม
ระบายไอชื้นออก
อันนี้เราจะจัดส่งทางไปรษณีย์เราส่งทั่วประเทศนะครับส่งทั่วไทยครับผม
เยี่ยมเลย
ครับ
การส่ง ก็คือส่งทางไปรษณีย์
ทางไปรษณีย์
น้าบอกเบอร์ติดต่อของน้าอีกทีนึงเผื่อลูกค้าสนใจ
ครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสั่งอินทผลัมหรือว่าเมลอนเราจัดส่งให้ถึง
เมลอนนะนี่
ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดของประเทศไทยส่งได้หมดนะครับ
ใช่ ส่งได้หมดครับ
จัดส่งโดยทางสุขสันต์ฟาร์ม เมล่อนแอนด์อินทผลัมนะครับ
เบอร์ติดต่อ
095 950 9303 ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ติดต่อเบอร์นี้นะครับเพื่อจะติดต่อเพื่ออยากจะซื้อทางไกล
ครับผม
ทางสุขสันต์ฟาร์มมีการนำผลผลิต
ครับ
ส่งให้ลูกค้าถึงที่ทางไปรษณีย์รับประกันสินค้าแน่นอนครับผม
ครับผม ครับ
โอเคครับผมเยี่ยมเลยครับขอบคุณครับ